สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ สามสิบ เดือน สาม สองห้าหกสาม ค่ะ J Money gold ก็แวะมาอัปเดตสูตรยี่กี่ของ lotto vip ให้อีกเช่นเคยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรพิกัดบนนะคะ ก็คือบน สิบเก้า ประตูนะคะ เราจะนำมาเล่นแต่บนอย่างเดียว สิบเก้า ประตูนะคะ ทั้งหมดจะเป็นเลขเด่น สาม ตัวนะคะ ก็สูตรนี้ก็จะคำนวณให้ดูตั้งแต่รอบที่ สามสิบเอ็ด นะ จนถึงรอบที่ สี่สิบสาม ก็คือรอบล่าสุดของการอัดคลิปนะคะ มาดูสูตรกันค่ะ เราจะเอาหลักร้อยบวกสิบล่าง แล้วก็ลบสามคงที่นะคะ ได้เด่นตัวที่หนึ่งนับต่อไปอีกสอง ก็จะเป็นเด่นทั้งหมดสามตัวนำไปเล่นบน สิบเก้า ประตูนะคะ มาดูตัวอย่างการคำนวณกันค่ะ ผลของรอบที่ สามสิบเอ็ด ออก หนึ่งแปดศูนย์ ศูนย์เก้า นะ เราจะเอาหลักร้อยก็คือหนึ่งบวกสิบล่างนะคะ ก็คือศูนย์ ลบสามคงที่นะคะ หนึ่งลบสามได้เท่ากับแปดนะคะ นับต่อไปอีกสองเป็นเก้า ศูนย์ นำไปเล่นรูดสิบเก้าประตูบนนะคะ ผลของรอบที่ สามสิบสอง ออก แปดแปดศูนย์ นะคะ ก็คือแปดมาเนาะ ทุนจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ กำไรอยู่ที่ สามสิบสามคำนวณต่อรอบที่ สามสิบสอง ค่ะ หลักร้อยก็คือแปด บวกสิบล่างก็คือสี่ ลบสามนะคะ แปดบวกสี่ได้เท่ากับ สิบสอง สิบสอง ลบสามได้เท่ากับเก้านะคะ นับต่อไปอีกสี่ เป็นศูนย์ หนึ่ง ผลของรอบที่ สามสิบสาม บนออก เก้าหนึ่งห้า นะคะ ก็คือหนึ่งมานะคะ สามสิบสาม คำนวณต่อรอบที่สามสิบสาม หลักร้อยก็คือเก้า บวกสิบล่างก็คือเก้า ได้เท่ากับแปด ลบสาม ได้เท่ากับห้า นับต่อไปอีกสอง เป็นหก เจ็ด ผลของรอบที่ สามสิบสี่ นะคะ บนออก เจ็ดเจ็ดสาม นะคะ ก็คือเจ็ดมานะคะ กำไร สามสิบสาม คำนวณต่อรอบที่ สามสิบสี่ หลักร้อยก็คือเจ็ด บวกสิบล่างก็คือสอง ได้เท่ากับเก้านะคะ ลบสาม เป็นหก บวกเพิ่มอีกสอง เป็นเจ็ด แปด ผลของรอบที่ สามสิบห้า นะคะ บนออก สองสี่สาม อันนี้หลุดนะคะ คำนวณต่อรอบที่ สามสิบห้า หลักร้อยก็คือสอง บวกสิบล่างนะคะ ก็คือสี่ ได้เท่ากับหก ลบสาม ก็ได้เท่ากับสาม สี่ ห้า ผลของรอบที่ สามสิบหก บนออก สองแปดห้า นะคะ ก็คือห้ามานะคะ กำไร สามสิบสาม คำนวณต่อรอบที่ สามสิบหก หลักร้อยก็คือสอง บวกสิบล่างก็คือสี่ ลบสาม สี่ ห้า หก ลบสาม ได้เท่ากับสามนะคะ บวกเพิ่มอีกสอง เป็นสี่ ห้า ผลของรอบที่ สามสิบเจ็ด บนออก แปดแปดสาม นะคะ ก็คือสามมานะคะ กำไรสามสิบสาม คำนวณต่อรอบที่สามสิบเจ็ด หลักร้อยก็คือแปดบวกสิบล่างก็คือแปด ลบสาม แปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกลบสามได้สิบสามเอาสามตัวท้ายนับต่อไปอีกสองเป็นสี่ ห้าผลของรอบที่สามสิบแปดออกแปด แปด ห้านะคะก็คือห้ามานะคะ กำไรสามสิบสาม คำนวณต่อรอบที่ สามสิบแปดหลักร้อยก็คือแปด บวกสิบล่างก็คือสี่นะคะลบสาม แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองลบสามได้เท่ากับเก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะผลของรอบที่สามสิบเก้าออกหนึ่ง หนึ่ง สามนะคะก็คือหนึ่งมานะ คำนวณต่อรอบที่สามสิบเก้าหลักร้อยก็คือหนึ่งบวกสิบล่างก็คือหนึ่ง ลบสามนะคะสองลบสามได้เท่ากับเก้านะคะ ศูนย์ หนึ่ง ผลของรอบที่สี่สิบนะคะบนออกหก สาม เจ็ดอันนี้หลุดนะคะ คำนวณต่อรอบที่สี่สิบหลักร้อยก็คือหก บวกสิบล่างก็คือสามได้เท่ากับเก้านะคะ ลบสามคงที่ ได้เท่ากับหก เจ็ด แปดผลของรอบที่สี่สิบเอ็ดนะคะบนออกแปด หก สามนะคะก็คือ หกมาเนาะ กำไรสามสิบสาม คำนวณต่อรอบที่สี่สิบเอ็ด หลักร้อยก็คือแปด บวกสิบล่างก็คือหนึ่งลบสาม แปดบวกหนึ่งได้เท่ากับเก้า เก้าลบสามเป็นหก เจ็ด แปด ผลของรอบที่สี่สิบสองออกสาม เจ็ด ศูนย์นะคะข้างบนก็คือเจ็ดมาเนาะ คำนวณต่อรอบที่สี่สิบสองค่ะ หลักร้อยก็คือสามบวกสิบล่างก็คือหก ได้เท่ากับเก้าลบสาม ก็เป็นหก เจ็ด แปด ผลของรอบที่สี่สิบสามออกสาม เจ็ด แปดนะคะก็คือเจ็ดมาแปดมานะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่ารูดแยกโพยก็จะได้เด้งนะคะ ค่ะตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้คือพิกัดบนเนาะก็คือบนสิบเก้าประตูสามตัวนั่นเองนะคะทุนก็จะอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดกำไรอยู่ที่สามสิบสามนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของสูตรนะคะเน้นที่สูตรนะคะไม่รู้ว่าเลขจะเดินต่อหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็นำสูตรมาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ